คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับไปสู่ทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมาอยู่กับแอดอีกหนึ่งคลิปเนาะกับคลิปเช้านะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดอยู่กับโรม่าอ่า xo นะฮะกับทุนห้าร้อยเนาะวันนี้จะมากับสูตร FC ฮะเป็นสูตรนี้เนาะ เป็นสูตรทุนห้าร้อยฮะสามสิบสามไม้ครับสี่ห้าเจ็ดไม้จากนั้นเป็นเจ็ดห้ายาวๆนะฮะ มามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe อ่ากด subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ อ่าฝากอีกนิดนึงนะฮะสำหรับท่านที่หลงมานะเออกด subscribe แล้วก็ ติดตามอยู่กันไปยาวๆนะฮะนะ <laughs> อ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราเปิดกันที่สามสิบก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อ่าสูตรนี้ไม่มีเทอร์โบนะฮะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จะบวกหรือเปล่านะกับสูตรนี้นะฮะ เออ คือ อ่า ช่วงนี้มันเริ่มมีแววว่ามัน จะมานะเออมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะฮะแอดก็เลยหยิบยกมาทำเนาะสำหรับสูตร FC นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันตึงแอดไม่กล้าจับมาทำนะเออกลัวเสียสูตรไม่ใช่อะไร จริงๆอ่ะ อ่ะก็สักครู่แล้วกันเนาะมาเจ็ดห้า อ่า ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยสี่ห้าอ่ะสี่ห้าไปฮะเจ็ดไม้นะ อ่ะ จะมาหรือเปล่าไปต่อฮะ โอ้โห ฟันสักไม้ยังเนี่ย ฟันสักไม้ยังเนี่ย เฮ้ยเกินไป โอเค เอาดาบมาดิ หนึ่งสาม อืมเอาองุ่นสวยฮะ ดาบมาลูกมา ดาบหนึ่งสาม หนึ่ง ไม่มาหนึ่งแล้ว เอ้ย อ่ะไปกันต่อฮะ เราจะไปถึงฝั่งฝันกันไหมจ๊ะ <laughs> เออจะได้จัดได้ฟันเจ็ดห้าไหมเนี่ย อ่ะ มาโลมาลูก โอเค โอ้วายอยู่ช่องแรกยังไม่ได้ใช้อ่ะนะ เกินไปนะฮะไปต่อจ้ะ อ่ะ มาอุ๊ยโอ้โหโลหน้าลงมากเนี่ย ช่องแรกทำไมไม่มาครับ มาสิครับ เนี่ยโอ้ยดันไปอยู่ลายบนเนาะ อืมเอามา จากนั้นมาดูกันนะว่าเจ็ดห้า จะเป็นยังไงนะเจ็ดห้ายาวฮะ โอ้โหแหมโบนัสเกือบลงไปต่อจ้า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะ อย่างน้อยก็ได้โล่ต่อเลยฮะองุ่นมาไหมช่องแรก อืมองุ่นต้องมาฮะช่องแรก ต้องมาแล้วครับ ฟืบสวยงามจ้ะอู้เจอกันช่องสองจะสวยมากเลยนะฮะเออจะดีงามพระรามแปดมาก โอเคยังไม่มา ไม่มาก็ไปกันต่อฮะ ถ้าไม่มานี่อีกสองไม้น่าจะเรียบร้อยนะ <laughs> ดาบมา โอ้ย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะเนี่ยไปต่อฮะ อืมมา อืมก็ฟันเนาะแต่ดอกใหญ่ไม่ออกนะฮะ ดอกเต็มไม่มาว่ะ ไปฮะ อือหือสุดท้ายท้ายสุด เย่ ไม่มาว่ะสูตร เอฟ ซี วันนี้ไม่มาว่ะอ่ะ ยังไม่จบฮะยังไม่จบ ยังพอได้ต่อสามสิบอีกหนึ่งไม้ฮะถ้าไม่มานะอ่า ไปจ้า โอเคเรียบร้อย นะฮะ <laughs> เออไม่ค่อยอยากทำไม่ค่อยอยากจับมาทำครับเพราะอย่างนี้นะฮะสูตร เอฟ ซี เนาะ ก็ทำให้เห็นกันเลยแล้วกันเนาะว่าแตกก็แตกฮะไม่แตกก็คือไม่แตกนะฮะสำหรับอ่า สูตรนี้เนาะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปกันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะเอาไว้เจอกันอ่า คลิปเย็นแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับ See you bye.